5ข้อแนะนำในการดูแลรถยนต์ที่จอดอยู่บ้านนานๆในช่วง Work from Home ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องอยู่บ้านกันยาวๆ มีรถก็ต้องจอดอยู่บ้านนานหน่อย วันนี้ไนท์จุรินทร์ทีมที่ปรึกษาการขายโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลจะมาแนะนำ 5 วิธีการดูแลรถยนต์ที่จอดอยู่บ้านนานๆในช่วง Work from Home ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ควรจอดรถในที่ร่มและใช้ผ้าคลุมรถค่ะ การจอดรถควรจอดในที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี เพื่อถนอมสีของรถชิ้นส่วนพลาสติกและยางขอบประตูต่างๆ ให้คงอยู่ในสภาพดี 2. ล้างและเช็ดทำความสะอาดภายในรถ ควรล้างรถและเช็ดทำความสะอาดภายในห้องโดยสารให้สะอาดหลังจากการใช้งานครั้งสุดท้ายก่อนจอดยาว เนื่องจากเชื้อโรคหลายๆอย่างอาจติดเข้ามาในรถเราได้จากเสื้อผ้าเหงื่อเศษขยะและอาหารที่ตกหล่นอยู่ในรถ ข้อ 3 ขยับรถเดินหน้าและถอยหลังเพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของยาง หากต้องจอดรถอยู่กับที่เดิมเป็นระยะเวลานานๆ ไม่ขยับรถออกจากบ้านเลยมากกว่า 1 อาทิตย์ ควรสตาร์ทรถยนต์และขยับรถยนต์เคลื่อนที่เดินหน้าและถอยหลัง และควรเติมลมยางให้แข็งกว่าปกติ ข้อ 4 สตาร์ทเครื่องยนต์ทุกๆ 3 วันเพื่อยืดอายุแบตเตอรี่ สำหรับรถที่จอดอยู่กับที่หลายๆวัน ควรมีการสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกๆ 3 วันต่อ 1 ครั้ง และสตาร์ททิ้งไว้เป็นเวลาอย่างน้อยประมาณ 10-15 นาที ข้อ 5 เติมน้ำมันให้เต็มถังค่ะ เมื่อน้ำมันไม่เต็มถังมีที่ว่าง อาจเกิดการควบแน่นของความชื้น กลายเป็นหยดน้ำเกาะตามพื้นที่ว่างในถังน้ำมัน อาจจะทำให้เกิดสนิมส่งผลให้ระบบน้ำมันอุดตันได้ค่ะ ช่วงวิกฤตนี้ทำให้เราต้องอยู่บ้านไปสักระยะ แต่เชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ และฝากกดติดตามและ Subscribe เพจโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลของเรา และ Channel YouTube โตโยต้าแพร่หล่อตระกูลของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ